สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเจอกับลุงยุ้ยอีกแล้ว ตรงนี้คือ บ่อน้ำนะครับเป็นข้างบ้านของลุงยุ้ยวันนี้เนี่ย ยุ้ยไปเจอไอ้นี่มา สถานที่หนึ่งซึ่งเขาทำให้น้ำเนี่ยเป็นสีเหมือนกับ บลูลากูนทำให้น้ำมันเป็นสีฟ้าเนี่ย แล้วบ่อตรงนี้เนี่ยตอนนี้มันเป็นสีเขียวอยู่ เดี๋ยวผมจะทำเป็นให้มันเป็นสีฟ้าให้ดู เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับ ผมไปหามาว่ามันทำได้ไงทำไมน้ำมันถึงเป็นสีฟ้า แต่ถ้าน้ำที่เป็นสีฟ้าธรรมชาติเนี่ยโอเคคือมันมาจาก พวกแร่ธาตุของพวก เขาเรียกอะไรนะแร่ธาตุที่มันอยู่ในน้ำแต่ไอ้บางที่ที่มันเป็นโดยที่แบบ ไม่ใช่ธรรมชาติที่เขาทำเนี่ยเขาทำยังไง ผมไปเจอมันแล้วว่าเขาทำยังไงผมจะลองทำให้ดู นี่ อันนี้คือผง เป็นแบบนี้ ฟ้าบก็ใส่ซองมาให้เรา ก็ผงอันนี้เนี่ย มันจะต้องเอามาละลายน้ำก่อน พอละลายน้ำเสร็จ ไม่ใช่แม่ มันต้องละลายน้ำก่อน แล้วก็ค่อยเทลงไป นี่นะฮะ ปริมาณเนี่ยมากน้อยต้องดูว่า ปริมาณน้ำเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่ นี่ละลายน้ำแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่ตอนนี้ดูน้ำสีนี้ไว้ก่อนนะครับ
นิดนึงค่ะ แล้วมันจะอันตรายต่อปลาไหมคะ
ไม่ครับ ทุกอย่างทั้งหมด 100% อันตรายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เห็นไหมฮะเริ่มเป็นสีฟ้าแล้ว ถ้าปลาตายก็โดนกันยกบางอ่ะปลาโยนเล่นแน่
ตอนนี้ถ่ายอยู่อ่ะเนี่ย
พายุ
จ้ะ
พูดเรื่องปรุงเรื่องป่า บอกชื่อเขาเดี๋ยว
นี่ฮะ เห็นไหมเห็นสีไหมครับ หนึ่งซองเนี่ยปริมาณหนึ่งซองทั้งหมดเนี่ยจะใช้กับน้ำประมาณ 400,000 ลิตรนะครับ เห็นไหมฮะเริ่มเป็นบลูลากูนแล้ว
ใบบัวลองไปดูดิพ่อใบบัวลองไปดูสิลูก
นี่ ตอนนั้นแม่ เมื่อ2-3 เดือน ตรงนี้จะเหยียบนี่จะมาเหยียบนี่แตกตรงนี้
ตอนนี้เมื่อกี้
แต่ที่ลูกสะใภ้
เรามาถ่ายบ้านนั้นรวมบ้านเพื่อนบ้านเราไปเหยียบพี่หวานมาเหยียบท่อเขาแตกซะแล้วหางานแถวเขาทำอีก
โอ้เริ่มฟ้าแล้ว
นี่เห็นไหมฮะ
นี่ค่ะ
ถ้าตอนนี้ที่มันติดขาผมเห็นไหมครับมาล้างออกง่ายครับนี่เห็นไหมฮะ
เหยียบตรงนี้
แล้วเป็นไงน้ำเป็นไงมั่ง
นี่ไงแล้วแม่
น้ำก็จะเป็นสีฟ้าค่ะนะแม่
ก็ใส่สีมันก็เป็นสีดิ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผมว่าจะเป็นสีหรือเปล่าครับเดี๋ยวถ่ายอีกทีนึงครับผม เรียบร้อยครับ1 ชั่วโมงผ่านไป ปลาไม่ตาย ปลาขึ้นมาว่ายแล้ว นี่ฮะน้ำดูข้างๆดูขอบๆอ่ะมันเป็นไหม เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวดูอย่างนี้ดีกว่า ดูสีน้ำ
น้ำใสขึ้น
เห็นไหม ก็ทีแรกตั้งใจว่า มันต้องออกมาสวยเป็นเหมือนกับ บลูลากูนวังเวียงที่ลาวหรือว่าสระมรกตที่กระบี่ที่ไหนได้ทำไปทำมาแม่งเหมือนน้ำไอ้ฟาร์มจระเข้อะคิดถึงลุงยาวทันทีเลย
เขียว
เหมือนน้ำฟาร์มจระเข้แบบจระเข้อยู่อ่ะ พูดถึงลุงยาวนี่ถ้าเกิดว่า อายุ ไม่เยอะจริงเนี่ยไม่มีทางรู้จักลุงยาวแน่นอนฟาร์มจระเข้ไปหาดูนะครับลุงยาวคือใคร ก็เนี่ยแหละครับแต่ว่าที่ผมสอบถามเขากับ ทางเจ้าของเพจก็บอกว่า คือด้วย สภาพของบ่อแต่ละบ่อไม่เหมือนกันเพราะว่าบางที่ที่เป็นบ่อดินและมีตะกอนเยอะเนี่ยความใสของน้ำสีของน้ำที่จะออกเนี่ยปัจจัยเนี่ยมันหลายอย่าง ก็ลองดูครับถ้าเกิดว่าเราขุดบ่อหรือขุดสระไว้แล้วก็มันอยากให้น้ำมันมีสีสวยก็ ลองหาดูว่าถ้าเกิด สระเราเป็นแบบนี้บ่อเราเป็นแบบนี้ถ้าใส่ลงไปแล้วน้ำมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราลองดูอีกสักวันสองวันว่าน้ำมันจะดีขึ้นไหมนะครับ ก็ว่างๆเหงาๆก็หาอะไรทำครับแก้เบื่อขอบคุณที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ